ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคห้า บทที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ตั้งแต่เริ่มเกมถังซานแทงเข้าไปในร่างกายของเขา ดวงตาของเขาเป็นประกายด้วยแสงสีม่วง และเขาก็ตบด้วยมือขวาของเขาจากนั้นอัตราการไหลของเวลาโดยรอบก็เปลี่ยนไปอีกครั้ง เหมยกงจือบนท้องฟ้าและปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดงยังคงต่อสู้กันอยู่ และเวลาที่จระเข้ที่อยู่ด้านล่างถูกฝ่ามือของถังซานยิงเสียชีวิต กลายเป็นหมอกสีเลือดและกระจัดกระจาย เพิ่มก่อนและหลังซึ่งใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที ใบหน้าของถังซานแดงก่ำร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อยและเขาหายใจเข้าลึกๆเพื่อระงับเลือดที่เดือดในร่างกายของเขา เลือดที่ปั่นป่วนในร่างกายของเขานั้นไม่ใช่เพราะอาการบาดเจ็บ แต่เป็นเพราะใช้เร็วเกินไปที่จะกลืนและดูดซับเลือดของผู้เล่นจระเข้ ท้ายที่สุดนี่คือพลังของสายเลือดของระดับสูงสุดอันดับเก้า ในการกลืนด้วยความเร็วเช่นนี้แรงกดดันของถังซานก็มหาศาลเช่นกัน โชคดีที่เขาทำเสร็จแล้วหลังจากการกลืนกินครั้งนี้เขาจะต้องผลักดันสายเลือดจระเข้แห่งกาลเวลาของเขาไปสู่อันดับที่เก้าอย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้จะไม่มีการขาดแคลนหลอดเลือด ปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดงและเหมยกงจือบนท้องฟ้าก็หยุดชั่วคราวในขณะที่ร่างกายของผู้เล่นจระเข้เวลาระเบิด เหมยกงจืออึดอัดเล็กน้อยและความตั้งใจเดิมของดาบเผด็จการของปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดงก็ดูยุ่งเหยิงเล็กน้อยในทันที วินาทีถัดมาก็เห็นว่าถังซานผู้ซึ่งรักษารูปร่างของเขาให้คงที่กำลังเงยศีรษะขึ้นและมองไปทางนั้นในอากาศแผ่นเทเลพอร์ตในมือขวาก็ยกขึ้นเช่นกัน กี้ มีเสียงกรีดร้องอย่างไม่เต็มใจในปาก ปีศาจนกกระเรียนมงกุฎแดงกระพือปีก ดาบยาวสั่นสะท้านแอละมันก็แทงทะลุผ่านรอยแยกในพื้นที่ที่โจมตีตัวเอง และบินออกไปในทันทียกเว้นสำหรับเวทีการแข่งขัน ไม่เคยเชื่อว่าจะสามารถแข่งขันกับคู่ต่อสู้สองคนได้ด้วยตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากมีคู่ต่อสู้ที่สามารถฆ่าสหายของเขาเองในไม่กี่วินาที บนสแตนของผู้ชม เหมาเหวินวู่หันกลับมาและตบโต๊ะต่อหน้าพ่ออย่างแรง ใช่ที่นั่ง วี ไอ พี มีโต๊ะพร้อมผลไม้และอาหารต่างๆ พ่อเห็นไหมพ่อเห็นไหมถ้าไม่ใช่เพราะผิวหนาของฉันพ่อคงไม่มีลูกชายแล้วตอนนี้ก็รู้แล้วว่าอีกคนใจร้ายแค่ไหน ฉันจะตั้งใจได้ยังไงล่ะคนที่แพ้ดูสิไอ้คนนี้มันร้ายกาจแค่ไหนถ้าเขาเข้าใกล้เขาเขาจะตายการป้องกันของจระเข้ไม่ได้อ่อนแอจริงไหมแค่ตบแบบนี้ ตบพ่อของหมาเหวินวู่ตบหัวอีกครั้ง เจ้ากล้าตบโต๊ะกับพ่อของเจ้า ผม การสนทนาระหว่างพ่อและลูกชายนี้ไม่ส่งผลต่ออารมณ์ของที่นั่ง วี ไอ พี โดยรอบในขณะนี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นชัยชนะอย่างรวดเร็ว อย่างที่หมาเหวินหอวู่กล่าวมนุษย์นั้นดูแปลกจริงๆและไม่สามารถอยู่ใกล้เขาได้เมื่อสัมผัสใกล้ชิดดูเหมือนว่าจะผ่านพ้นไม่ได้จริงๆแมมมอธสีทองแพ้ในสถานการณ์นี้ใครจะกล้าพูดว่าการป้องกันของพวกมันแข็งแกร่งกว่าแมมมอธสีทอง หัวหน้าของตระกูลจระเข้เวลาก็อยู่ในที่นั่ง วี ไอ พี เช่นกัน และใบหน้าของเขาก็จมลงมากขึ้นในเวลานี้เผ่าจระเข้เวลาเดิมเป็นเผ่าพันธุ์หายากและรุ่นน้องชั้นยอดถูกฆ่าตายด้วยวิธีนี้จะไม่โกรธได้อย่างไร แต่กฎขององค์การแข่งขันนั้นมีอยู่ว่าโกรธแค่ไหนก็ไม่สามารถแสดงท่าทางฉุนเฉียวได้ ในตอนท้ายของเกมเหมยกงจือลงมาจากฟากฟ้าและลงจอดข้างถังซานจากอากาศ เธอไม่ได้พูดมากเกี่ยวกับการฆ่าจระเข้เวลาของชูราเธอไม่เคยมีจิตใจเสแสร้ง มนุษย์ต่างดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดเพื่อทาสและข้ารับใช้ภายใต้การกดขี่ของสัตว์ประหลาดและผีจำนวนมาก ฉันไม่รู้ว่ามนุษย์เสียชีวิตในมือของพวกเขากี่คน เธอไม่ได้ฆ่าเผ่ามอนสเตอร์น้อยลง ฉันยังไม่ได้เล่นมันจบแล้ววิชาดาบของชายคนนั้นค่อนข้างทรงพลัง เหมยกงจือกระซิบเสียงบ่นเล็กน้อย ถังซานยิ้มและกล่าวว่า ครั้งหน้าคราวหน้าให้เจ้าเล่นมากกว่านี้ ตอนนี้เขาอารมณ์ดีและความอัปยศของตระกูลจระเข้ในเวลานี้อาจกล่าวได้ว่ากำลังส่งถ่านไปในหิมะ สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกเล็กน้อยว่าจะอัปเกรดการฝึกฝนของเขาเป็นระดับเก้าหรือไม่ เมื่อกลับมาที่เมืองเคอรี่ในภายหลังจะมีปัญหามากมายที่ต้องเผชิญ ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเหมยกงจือที่ต้องการอยู่ในตำแหน่ง สิ่งนี้ยังต้องการให้ตัวเขาเองมีพละกำลังที่เข้มแข็งเพื่อปกป้องเหมยกงจือ ที่ระดับเก้าดูเหมือนนะว่าฉันต้องเตรียมตัวสำหรับการฝ่าฟันจริงๆ จากนั้นยกระดับแบรนด์ของสายเลือดแต่ละสายของเขาเป็นระดับที่เก้าโดยเร็วที่สุดเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับผลกระทบในอนาคตต่อระดับเทพ ก่อนที่จะมาที่ราชสำนักถังซานรู้สึกเสมอว่ากระบวนการนี้จะใช้เวลาอย่างน้อย สองถึงสาม ปี หลังจากมาถึงราชสำนักแล้วเขาได้รับทรัพยากรและโอกาสมากมาย ซึ่งทำให้เวลานี้สั้นลงอย่างมากอย่างไม่ต้องสงสัย นี่เป็นสถานการณ์ที่เขามีความสุขมากที่ได้เห็น ทั้งสองก้าวลงจากสนามเหมยกงจือพูดว่า มันจบเร็วจังกลับเลยไหม ถังซานพยักหน้าและพูดว่า ฉันอยากกลับไปฝึกต่อแล้วคุณละ เหมยกงจือพูดว่า แล้วฉันจะกลับไปด้วยคลื่นลมผกผันนั้นกว้างใหญ่และลึกล้ำ และฉันต้องทำความเข้าใจให้มากขึ้น เมื่อมองดูใบหน้าที่สวยงามของเธอถังซานอยากจะไปกับเธอมากกว่านี้ แต่สำหรับอนาคตเขาทำได้เพียงอดทนกับแรงกระตุ้นและพยักหน้าแล้วพูดว่า โอเคแล้วเจอกันพรุ่งนี้ นอกจากนี้เขายังต้องไปหอการค้าหลิงซีเพื่อขอตั๋วเข้าชมเกมจากเพื่อนๆจากนั้นการเพาะปลูกภูเขาศักดิ์สิทธิ์ดีหยินและภูเขาศักดิ์สิทธิ์เทียนหยางเช่นเดียวกับการกลืนส่วนหนึ่งของตราจระเข้ลำดับที่เก้าเพิ่งดูดซับและยกตราประทับของตัวเองขึ้นสู่จุดสูงสุดของลำดับที่แปดต้องใช้เวลา ทุกๆวันในศาลบรรพบุรุษความเร็วในการฝึกฝนนั้นสูงกว่าในเมืองเคอรี่จริงๆถังซานคิดเกี่ยวกับมันแล้วเมื่อปรับแต่งบีคอนเวลาหลังจากที่เขากลับไปเขาควรให้ความสำคัญกับการปรับแต่งความสามารถในการเคลื่อนย้ายระยะไกลเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับอนาคตจากเมืองเคอรี่ไปยังลานบ้านของบรรพบุรุษให้ย่นเวลาให้มากที่สุด พี่ชายซูอยู่ที่นั่นหรือถังซานเปิดการสื่อสารซูจือลานให้เขาและเริ่มการติดต่อ เกือบจะในวินาทีต่อมาเสียงของซูจือลานก็มาจากเครื่องสื่อสาร ใช่แล้วพี่ชูราคุณน่าทึ่งมากฉันไม่ได้คาดหวัง ฉันไม่ได้คาดหวังจริงๆทำไมคุณถึงเข้าร่วมกับเจ้าหญิงน้อย ถังซานกล่าวว่า เรื่องมันยาวเมื่อเจ้าเมืองนำเจ้าหญิงน้อยมาลงทะเบียนในวันนั้น ข้าก็บังเอิญไปสมัครแล้วพบกันไม่ต้องกังวลไม่มีคู่หูของข้าใดลงชื่อสมัคร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ซูจือลานสุภาพอย่างไม่คาดคิด หากเจ้าเมืองรับรองไม่สำคัญว่าจะเป็นคนดังสูงศักดิ์พูดได้เลยว่าคุณเป็นข้าราชบริพารของราชานกยูงพี่ชูรา ไม่นะถ้าคุณพอมีเวลามาเจอกันฉันกำลังดูเกมอยู่ตอนนี้คุณคงยังไม่จากไป ซูจือลานกล่าวว่า ฉันเพิ่งออกมาแล้วฉันจะรอคุณที่ทางออก เสียงของซูจือลานฟังดูกังวลเล็กน้อยถังซานยิ้ม เขาอาจรู้ว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงกังวลที่จะเห็นตัวเอง ไม่นานนักที่จะเห็นซูจือลานซึ่งแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าธรรมดา เดินออกจากพื้นที่จัตุรัสเขาเห็นถังซานและก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว การแสดงออกของเขาเต็มไปด้วยความใกล้ชิด พี่ชายชูราคุณน่าทึ่งจริงๆนั่นแหละแมตช์เดี่ยวและดับเบิลแมตช์ยังคงเอาชนะคู่ต่อสู้ได้อย่างต่อเนื่อง มันแข็งแกร่งมาก ขณะที่เขาพูดซูจือลานยกนิ้วให้ ถังซานยิ้มและกล่าวว่า ทำดีที่สุดแล้วถือได้ว่าเป็นอนาคต ซูจือลานยิ้มและพูดว่า คราวนี้เธอต้องมีอนาคตที่สดใส ไปคุยกับเราเถอะ ก็ดี ถังซานเห็นด้วย รถม้าสุดหรูของหอการค้าหลิงซีขับรถไปอย่างรวดเร็ว และถังซานตามซูจือลานและขึ้นรถ การแสดงออกของซูจือลานแตกต่างจากเมื่อก่อนอย่างเห็นได้ชัด ในอดีตมันให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ระหว่างถังซานและปรมาจารย์วงเวท โดยใช้เขาเป็นสื่อกลางแต่เมื่อได้เห็นการแสดงของถังซานในการแข่งขันด้วยสายตาของตัวเอง ก็พบว่ามันทำผิดพลาดครั้งใหญ่ พลังสายเลือดของชูร่านี้สามารถอยู่เหนือระดับสองได้จริงๆคุณก็รู้นี่เป็นสายเลือดระดับบนสุดในฝั่งเมืองเคอรี่แล้ว แอลมันได้เอาชนะศัตรูที่ทรงพลังอย่างต่อเนื่องหลังจากเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ชั้นสูงของศาลบรรพบุรุษ มันเห็นเกมแมมมอธทองคำและในขณะนั้นก็ยังรู้สึกอธิบายไม่ถูกเล็กน้อย อย่างไรก็ตามหลังจากดูการต่อสู้ครั้งแรกของความแข็งแกร่งของถังซานกับกลุ่มดอกทานตะวันที่มีอำนาจเมื่อวานนี้ ก็เข้าใจจริงใจจริงว่าชูรามีความสามารถที่แท้จริง มีพลังมากแม้จะสงสัยอยู่พักหนึ่งว่าผู้ชายคนนี้เป็นมนุษย์จริงหรือ บทที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด สิ่งที่ทำให้ซูจือลานประหลาดใจยิ่งกว่านั้นก็คือชูราและเหมยกงจือก่อตั้งทีมคู่เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันคู่ ในฐานะผู้สนับสนุนที่ซื่อสัตย์ที่สุดของเผ่าอสูรนกยูงซูจือลานรู้ดีว่าราชาปีศาจนกยูงเต็มใจที่จะให้เหมยกงจือสืบทอดบัลลังก์และที่นั่งของเจ้าเมืองแม้ว่าพวกเขาจะไม่เข้าใจว่าทำไมราชาปีศาจนกยูงจะเลือกลูกผสมกับมนุษย์ แต่นี่เป็นเจตจำนงของนกยูงราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และในฐานะผู้สนับสนุนที่ภักดีพวกเขาสามารถเชื่อฟังได้ เมื่อเห็นว่าชูร่ากับเหมยกงจือจริงๆก็รู้สึกตกใจอย่างหาตัวจับไม่ได้ มันควรจะเป็นว่าเหมยกงจือแข็งแกร่ง แต่ชูร่าผู้นี้และเหมยกงจือร่วมมือกัน เห็นได้ชัดว่าพวกเขามีความสัมพันธ์กันมากมาย เรื่องนี้เป็นอย่างไรบ้าง พูดได้ไหมว่าชูร่าเองก็มีความสัมพันธ์กับท่านเจ้าเมือง ดังนั้นซูจือลานจึงต้องการหาถังซานแต่เดิม แต่เขาไม่คิดว่าถังซานจะใช้ความคิดริเริ่มในการค้นหาตัวเอง ปกติแล้วเขาต้องสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์เฉพาะเพื่อจะจัดการกับบุคคลนี้ในอนาคตอย่างไร พี่ชายชูร่ากำลังตามมาหาฉันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ซูจือลานถาม ถังซานกล่าวว่า เป็นเรื่องเล็กน้อยที่ฉันอยากจะรบกวนพี่ซูคุณรู้จักสหายของฉัน คราวนี้การแข่งขันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ พวกเขายังหวังว่าจะสามารถมาดูเกมได้ ฉัน เมื่อได้ยินสิ่งที่เขาพูดซูจือลานก็ปรากฏตัวขึ้นด้วยความงุนงงและรีบยิ้ม สิ่งเล็กน้อย สิ่งเล็กน้อยแม้ว่าตอนนี้ไม่มีตำแหน่งที่ดีโดยเฉพาะ แต่หอการค้าของเรายังมีตำแหน่งบางตำแหน่งที่ถูกครอบครองแล้ว ฉันให้ลูกน้องก็ปล่อยไปคุณต้องการตั๋วกี่ใบ ถังซานพูดว่า แค่ห้าคน นอกจากเพื่อนสามคนของเขาแล้วยังมีครูหนึ่งคนบวกกับลูกแมวอีกห้าคนและไม่มีตู่ไปหากมีลูกแมวกำลังดูการต่อสู้บนอัฒจันทร์ คาดว่าประสิทธิภาพการต่อสู้ของแมวใหญ่จะสามารถยกระดับได้ถึงระดับหนึ่ง โดยธรรมชาติแล้วจำเป็นต้องแสวงหาผลประโยชน์สำหรับลูกแมว ตกลงไม่มีปัญหาฉันจะจัดการให้เมื่อกลับมาทีหลัง ฉันจะให้พวกเขาดูเกมด้วยกันในวันพรุ่งนี้ เมื่อได้ยินคำสัญญาของซูจือลานถังซานก็ยิ้มและพูดว่า แล้วขอบคุณพี่ซู ซูจือลานกล่าวว่า ยินดีด้วยด้วยความยินดีฉันควรจะขอบคุณคุณไม่รู้หรอกเพราะคุณใช้แผ่นเทเลพอร์ตเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ที่มีอำนาจในสนามประลอง หอการค้าของเราได้รับเงินจำนวนมากแล้ว ออเดอร์จำนวนออเดอร์เพิ่มขึ้นทุกวัน และเป็นแบบที่เร่งด่วนเป็นพิเศษ คราวที่แล้วที่คุณเอารูปมาก็ขายไปเกือบหมดแล้วไม่มีทางเราทำได้แค่ขึ้นราคาอีกครั้งเท่านั้น แต่ถึงอย่างนั้นอุปทานก็ยังขาดอยู่พี่ชูร่า ถ้าสะดวกรบกวนกลับมาขอให้ท่านอาจารย์ทำอาเรเพิ่มให้เราโดยเฉพาะชุดเกียร์ซึ่งตอนนี้เป็นสินค้าขายดีแน่นอน คนที่รวยที่สุดคือสิ่งที่ขาดไม่ได้มากที่สุดในศาลบรรพบุรุษ ไม่ต้องห่วงหลังจากขึ้นราคาเราก็จัดสรรให้เจ้านายตามราคาสุดท้ายแล้ว ไม่มีใครมีเงินน้อยเกินไปรายได้ส่วนใหญ่ที่ถังซานได้รับจากการขายดิสสายเลือดถูกใช้ไปหมดแล้ว เขาได้ยินคำว่า ฉันจะไปหาอาจารย์ในภายหลังอย่างไรก็ตามการใช้วัสดุล่าสุดของอาจารย์ค่อนข้างมาก รูปแบบต้องการวัสดุบางอย่างถ้าสะดวกสำหรับคุณคุณสามารถให้เขาด้วยกัน ไม่เป็นไร ซูจือลานตบหน้าอกของเขาและยิ้ม คุณจะเขียนรายการให้ฉันในภายหลังและฉันจะเตรียมมันโดยเร็วที่สุด พรุ่งนี้ฉันจะสามารถมอบให้คุณได้หลังจากที่คุณเข้าร่วมการแข่งขัน ถังซานจัดรูปแบบ teleport และเอาชนะคู่ต่อสู้ของเขาอย่างต่อเนื่องในเกม โดยอาศัยรูปแบบนี้มันเกือบจะมีบทบาทในสายเลือดบางอย่าง นอกจากนี้ยังเป็นความสามารถในการส่งผ่านอวกาศอันทรงพลัง ปกติแล้วผู้ที่สนใจจะมองเห็นมันได้มัน เป็นยอดขายที่เพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อเร็วๆนี้จิตวิญญาณของหอการค้าไม่อยู่ในความสนใจมาระยะหนึ่งแล้ว และเหนือกว่าคู่แข่งมากแน่นอนว่าซูจือลานได้รับการยกย่องอย่างมาก และหอการค้าหลิงซีก็ทำเงินได้มากมายเช่นกัน และแม้แต่การขายผลิตภัณฑ์อื่นๆก็เพิ่มขึ้นอย่างมากค่อนข้างจะพัฒนาไปในทิศทางของหอการค้าอันดับหนึ่งในแผ่นดินใหญ่ ด้วยความสามารถในการทำกำไรควบคู่ไปกับความแข็งแกร่งส่วนตัวของถังซานเขาจะไม่ยอมให้ซูจือลานเปลี่ยนทัศนคติที่มีต่อเขาได้อย่างไร แม้ว่าผู้เฒ่าของตระกูลจะอยู่ที่นี่ เขาจะต้องสุภาพถึงสามแต้มต่อหน้าถังซาน ถังซานกล่าวว่า น่าจะดีแต่ต้องใช้เวลาสักระยะอย่างที่คุณรู้อาจารย์ยังคงพัฒนากลุ่มสายเลือด ในหลายกรณีฉันไม่รบกวนเขามากเกินไป ตกลงดีเข้าใจบางครั้งสิ่งเล็กน้อยสามารถขายได้ในราคาที่ดีกว่า และเราจะจัดในลักษณะที่เป็นหนึ่งเดียว เราจะเพิ่มผลประโยชน์ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้เจ้านายสามารถทำกำไรได้ดี มันไม่หิวการตลาด ถังซานยิ้มในใจ เมื่อเขามาถึงหอการค้าหลิงซีด้วยรถม้าซูจือลาน พาถังซานเข้าไปในห้องที่เงียบสงบในหอการค้า อันดับแรกขอให้เขาจดเอกสารที่เขาต้องการ จากนั้นให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเตรียมทันที ย่อมเป็นไปไม่ได้ที่ถังซานจะให้หอการค้าหลิงซีจัดหาวัสดุทั้งหมดสำหรับทำวงเวท แต่ไม่แพงเลยเขาจะซื้อเองหรือให้อาจารย์ซื้อก็ได้ เขาไม่สามารถให้อีกฝ่ายรู้ว่าต้นทุนที่แท้จริงของรูปแบบนั้นต่ำมาก หลังจากที่ซูจือลานจัดการเขาก็พูดกับถังซานว่า พี่ชายชูร่าคุณไม่รู้หรือว่าเป้าหมายขององค์การแข่งขันครั้งนี้คืออะไร ถังซานส่ายหัวและพูดว่า ทำให้ดีที่สุดพี่ซูมี่คำแนะนำอะไรไหม หลังจากที่ซูจือลานครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาพูดว่า ฉันขอแนะนำว่าอย่ากล้าแต่พี่ชูร่ารู้หรือไม่ว่าถ้าเขาสามารถผ่านเข้ารอบจากกลุ่มและเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ มันจะมีประโยชน์มาก ถังซานแซงทำหน้าแปลกใจและกล่าวว่า ได้โปรดขอให้พี่ซูสอนข้าด้วย ซูจือลานกล่าวว่า ในแง่หนึ่งการแข่งขันของเราเป็นงานที่สำคัญสำหรับตระกูลใหญ่แต่ละครอบครัวในการคัดเลือกผู้มีความสามารถที่ยอดเยี่ยม ในการแข่งขันก่อนอื่นการแข่งขันภายในกลุ่มใหญ่แต่ละกลุ่ม ใครสามารถชนะจากการแข่งขันดังกล่าว ปรัชนีถึงโดดเด่นเป็นสง่าอย่างไม่ต้องสงสัยเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้กับครอบครัวของคุณได้รับทรัพยากรมากขึ้นในอนาคตผู้ที่สามารถแข่งขันได้คือครอบครัวที่แข็งแกร่งทั้งหมดและส่วนใหญ่แข็งแกร่งระดับที่เก้า และระดับที่เก้าสู่ระดับเทพขั้นตอนนี้ การกระโดดข้ามนั้นยากมากและถ้าไม่ดีพอก็มีอันตรายถึงชีวิตดังนั้นหากคุณต้องการบรรลุระดับเทพคุณต้องการทรัพยากรจำนวนมากเพื่อสะสม ทรัพยากรภายในแต่ละเผ่าพันธุ์มีจำกัด และอย่างไรการจัดสรรทรัพยากรจึงกลายเป็นสิ่งสำคัญที่สุด หนักหนาในแง่หนึ่งการแข่งขันถือเป็นการตัดสินใจขั้นสุดท้ายขององค์การจัดสรรทรัพยากร ยิ่งสามารถชนะเกมในได้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งได้รับการสนับสนุนจากแคลนมากขึ้นโดยธรรมชาติ ถังซานพยักหน้าเล็กน้อยแสดงว่าเขาเข้าใจ ซูจือลานกล่าวต่อ และเมื่อคุณเข้าสู่ สิบหก อันดับแรก ก่อนหน้านี้มีเพียงการแข่งขันเดี่ยว จากนั้นมันจะมีค่าไม่เฉพาะจากตระกูลใหญ่เท่านั้น แต่ยังรวมถึงจักรพรรดิด้วยหากเป็นมรดกของจักรพรรดิใช่คุณสามารถรับคำแนะนำส่วนตัวของจักรพรรดิได้โดยตรงและกลายเป็นเป้าหมายการฝึกที่สำคัญตลอดทั้งเผ่าพันธุ์ หากได้รับการสืบทอดจากจักรพรรดิก็จะเป็นที่ชื่นชอบของจักรพรรดิเช่นกัน คุณสามารถเลือกที่จะเข้าร่วมการแข่งขันของจักรพรรดิและกลายเป็นคนสำคัญได้ แขกจะให้ทรัพยากรมากมายในการอัปเกรด ดังนั้นยิ่งหลังการยิ่งแข่งขันกันมากเท่าไหร่ การแข่งขันก็จะยิ่งดุเดือดขึ้น และในท้ายที่สุดก็สามารถคว้าสามอันดับแรกได้ ในประวัติศาสตร์เกือบทั้งหมดกลายเป็นของพวกเขา เผ่าพันธุ์ของตัวเองปรมาจารย์อยู่ในขณะนี้ดังนั้นการแข่งขันจะต้องมีความสำคัญมากกว่าที่คุณคิด ถังซานกล่าวว่า ฉันเข้าใจนิดหน่อยพี่ซูหมายถึงอะไร ซูจือลานกล่าวว่า สิ่งนี้แตกต่างจากการแข่งขันก่อนหน้าของคุณในโคลอสเซียม ในขณะนั้นเหตุผลที่ศาลบรรพบุรุษต้องการกำหนดเป้าหมายคุณเป็นเพราะคุณมีอิทธิพลต่อเผ่าพันธุ์มนุษย์ แม้ว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์จะอ่อนแอมาก แต่จำนวนมากเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่ไม่จำเป็น ฉันจะฆ่าคุณแต่ถ้าคุณเล่นตอนนี้คุณเป็นเพียงในนามของคุณและคุณเป็นผู้สูงศักดิ์และสายเลือดของคุณมีระดับสองหรือสูงกว่าที่แตกต่างกันถ้าคุณสามารถคว้าจักรพรรดิได้ในอนาคต การยอมรับของจักรพรรดินั้นเป็นสิ่งที่พิเศษมาก แอลมานจะช่วยเมืองเคอรี่ได้ด้วยซ้ำ